ษาไทยแทนคำว่าอะไรดีขอใช้คำว่าออกหน้ากล้องแล้วกันเพราะว่าสมัยนี้ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้พูดคุยกับคนเยอะๆแต่ก็สำคัญเนาะใช้วิธีเดียวกันเทคนิคเดียวกันนะคะ นั่นแหละเป็นสิ่งที่ทุกคนควรจะมีนะคะหรือว่าเป็นผู้หญิงถ้าถ้าเออที่เรารู้จักเนาะก็เป็นไคลี่เจนเนอร์ไคลี่เจนเนอร์ก็ไม่ค่อยออกมาพูดเนาะคิมคาเดเชียนอ่าเอ่อโอปราห์วินฟรีนะคะอย่างคนไทยก็คุณพิมรี่พายเห็นไหมก็มี skill Public Speaker นะคะซึ่งขอบอกเลยว่าเป็น skill ที่อ่ะจะเข้าข้อหนึ่งแล้วนะหลายคนที่ไม่กล้าทำไม่กล้าออกมาพูดนะคะ เอ่อสิ่งที่ต้องทำเนี่ยจริงๆไม่ได้เริ่มจากการกระทำนะแต่จริงก็สำคัญแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือสิ่งที่คุณคิดอยู่ข้างในนะคะเพราะว่าหลายคนเนี่ยคิดว่าการพูดนะคะหรือว่าการพูดยังไงให้มีเสน่ห์การพูดยังไงขายของได้หรือการพูดที่ที่คนเยอะๆหรือการพูดแบบ pitching หรือว่าขายของเนี่ยเป็นสิ่งที่เป็นพรสวรรค์มาตั้งแต่เกิดไม่ใช่นะคะข้อหนึ่งเลยจดไว้เลยนะคะก็คือว่ามันเป็นสิ่งที่ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะเรียนรู้ได้นะคะไม่ใช่เป็น skill ที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิดถ้าเป็นฝรั่งเนี่ยเขาจะใช้ว่าไม่ใช่แบบ skill ที่ born to be นะทุกคนสามารถเรียนได้นะคะแล้วก็คนที่ประสบความสำเร็จทุกคนรวมถึงฟิลลิ่งด้วยเนี่ย practice นะ practice ก็คือฝึกอะฝึกมันนะคะซึ่งการ public speaker เนี่ยเปลี่ยนชีวิตฟิลลิ่งไปเลยนะคะเปลี่ยนชีวิตฟิลลิ่งจากแม่ค้าร้านคอนแทคเลนส์เล็กๆที่จังหวัดนนท์ตอนนี้ไม่ไม่ได้ทำแล้วนะคะก็ เปลี่ยนนะคะมาเป็น ที่ปรึกษานะคะผู้เชี่ยวชาญทางด้านคอนแทคเลนส์นะคะมาเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านอาหารเสริมการเลือกซื้ออาหารเสริมมาเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านทำคลิปออนไลน์นะคะเดี๋ยวต่อไปจะเป็นผู้เชี่ยวชาญการไลฟ์นะคะระเบิดด้วยนี่เห็นไหมซึ่งฟูลิ่งอย่างที่บอกฟูลิ่งก็ไม่ได้เก่งไลฟ์เพราะสมัยก่อนมันไม่มีไลฟ์ใช่ไหมคะแต่ฟูลิ่งก็เรียนรู้นะคะฟูลิ่งศึกษาจากต่างประเทศซื้อคอร์สเรียนนะคะแล้วก็นี่นี่กำลังจะบอกข้อสองเลยนั่นก็คือ เนี่ยฟูลิ่ง เอ่อข้อหนึ่งสรุปข้อหนึ่งก่อนถ้าใครนะคะที่ไม่กล้าออกหน้ากล้องหรือว่ากลัวนั่นกลัวนู่นกลัวนี่นะคะหรือช่างมันช่างมันไปก่อนนะคะแล้วก็ถ้าคุณอยากทำมันให้ดีคุณอยากจะออกหน้ากล้องแล้วพูดแล้วมีคนฟังคุณอยากจะออกหน้ากล้องแล้วขายของได้คุณอยากจะพูดในที่สาธารณะแล้วมีคนเอ่อเชื่อฟังคุณหมายถึงว่าเชื่อในสิ่งที่คุณพูดเชื่อในสิ่งที่คุณโปรโมทเชื่อในสิ่งที่คุณพูดออกไปนะคะหรือว่าเอ่ออันนี้สำคัญนะเพราะว่า เอ่ออย่างอย่างเอ่อสตาร์ทอัพอะถ้าเขามีไอเดียหรือว่าถ้าคุณมีไอเดียแล้วคุณไม่ฝึกนะคะหรือว่าคุณไม่กล้าที่จะพูดออกไปหมายถึงว่าขายสินค้าออกไปเนี่ยขายสิ่งที่อยู่ในหัวคุณออกไปเนี่ยทุกวันนี้ก็จะไม่มีแอปพลิเคชันเจ๋งๆนะเช่นอะไรบ้างอะที่เราใช้แอปแอปที่ไว้สั่งอาหารใช่ไหมอืมทุกวันนี้ก็จะไม่มีอะไรดีๆถ้าเจ้าของหรือเจ้าของความคิดหรือเจ้าของไอเดียนั้นเนี่ยไม่สามารถที่จะพูดหรือว่าขายมันออกไปได้นะคะซึ่งสิ่งเหล่านี้อย่างที่ฟูลิงบอกฟูลิงก็ไม่ได้เก่งตั้งแต่วันแรกย้อนกลับไปดูคลิปแรกของฟูลิงได้เลยนะคะคลิปแรกไม่พูดคลิปแรกที่โพสต์ใน YouTube เลยนะไม่ได้พูดนะสามารถตามไปดูได้เลยเดี๋ยวถ้าดูย้อนหลังฟูลิงจะแปะคลิปไว้ให้ว่าคลิปแรกของฟูลิงเป็นยังไงนะคะแล้วก็ดูคลิปนะคะ เอ่อคลิปที่คนดูเยอะที่สุดแล้วกันก็ยังเป็นคลิปแรกๆอยู่นะคะเป็นคลิปต้นๆก็ ที่พูดเนาะคลิปแรกๆก็พูดตะกุกตะกักก็ยังพูดแบบยุ่ยๆๆเป็นคลิปที่มีคำพูดนะแล้วมาดูคลิปปัจจุบันโอ้ พูดแบบเป็นต่อยหอยยาวไม่จบเป็นไลฟ์สามารถพูดได้เป็นชั่วโมงชั่วโมงนะ ถ้าเป็นไลฟ์นี้ก็พูดได้เป็นชั่วโมงชั่วโมงเลย นะคะโอเคข้อสองนะคะอย่างที่ฟิลลิ่งบอกว่าฟิลลิ่งทำอะไรฟิลลิ่งอยากจะพูดออกหน้ากล้องให้ดีฟิลลิ่งอยากจะพูดและให้มีคนฟังฟิลลิ่งอยากจะพัฒนานะคะวิธีการพูดวิธีการสื่อสารของฟิลลิ่งเพราะว่าฟิลลิ่งรู้ว่าความรู้ของฟิลลิ่งที่ฟิลลิ่งเรียนมาเนี่ยมันมีประโยชน์ฟิลลิ่งอยากจะพัฒนาวิธีการพูดฟิลลิ่งอยากจะพัฒนาวิธีการสอนเพื่อที่จะให้แฟนๆแฟนคลับของฟิลลิ่งเนี่ยได้ความรู้ของฟิลลิ่งที่ฟิลลิ่งเรียนมาแล้วทำสำเร็จจริงๆเนี่ยนำไปใช้จริงๆนะคะฟิลลิ่งก็เลยเรียนรู้นะคะวิธีที่จะทำมันให้ดีที่สุดนั่นก็คือเรียนรู้วิธีการพูดออกหน้ากล้องให้ดีที่สุดเรียนรู้วิธีการ communicate with people นะคะฟิลลิ่งไม่รู้จะแปลเป็นไทยเออสื่อสารเรียนรู้วิธีการสื่อสารกับแฟนคลับของเราเรียนรู้วิธีการสื่อสารกับเวลาเราพูดหน้าคนเยอะๆนะคะซึ่งจริงๆแล้วอย่างที่บอกว่ามันไม่ใช่ skill ที่มันไม่ใช่ skill ที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิดแล้วฟิลลิ่งชอบพูดก็จริงฟิลลิ่งชอบเออคือแบบ อันนี้เป็นเป็นความชอบนะแต่ฟิลลิ่งคิดว่าที่ฟิลลิ่งทำได้ดีเพราะหนึ่งฟิลลิ่งชอบนะคะแล้วเวลาเราพูดอะพอเราชอบเรามั่นใจเราเลยทำมันได้ดีเห็นไหมคะซึ่งมาจากข้อสามเออไปไวมากนะคะเพราะว่า เอ่อข้อสามนะสิ่งที่คุณจะต้องเตรียมตัวสิ่งที่คุณจะต้องทำแล้วคุณอยากจะออกหน้ากล้องแล้วแล้วแล้วมีคนฟังออกหน้ากล้องแล้วออกหน้ากล้องแล้วแบบว่าประสบความสำเร็จออกหน้ากล้องแล้วมีชื่อเสียงออกหน้ากล้องแล้วมีคนกดไลค์กดแชร์คุณเยอะๆนะสิ่งข้อสามฟิลลิ่งพูดบ่อยมากเลยนะคือการดูแลตัวเองนะคะไม่ว่าจะก่อนออกกล้องหรือว่าก่อนจะไปข้างนอกดูแลภาพลักษณ์ของตัวเองให้ดีไม่ว่าจะเป็นหน้าผมเสื้อผ้าการแต่งตัวนะคะเพราะว่าเป็นสิ่งที่ฟิลลิ่งคิดว่าทำให้ฟิลลิ่งเนี่ยมั่นใจนะคะแล้วก็ทำให้ฟิลลิ่งเนี่ยกล้าที่จะพูดในที่สาธารณะที่คนเยอะๆแต่พูดเรื่องดีๆนะแล้วก็กล้าที่จะออกหน้ากล้องนะคะแล้วก็เวลาคุณแต่งตัวดีเนี่ยเหมือนคุณได้ทำบุญด้วยนะเพราะว่าเวลาเขาถ่าย feed บนโลกโซเชียลมีเดียเนี่ยก็เดี๋ยวนี้ก็จะมีคนออกมาทำคอนเทนต์เยอะใช่ไหมซึ่งถ้าคุณทำคอนเทนต์ดีๆแต่คุณไม่ทำตัวให้น่าดึงดูดเนี่ยความรู้ที่คุณมีที่มันช่วยเหลือคนได้เนี่ยมันก็จะไม่ไปไปไม่ถึงเขานะคะแล้วก็เหมือนเป็นการทำบุญเวลาเขาเข้ามาเขาดูอะไรที่มันแบบสบายๆตาเจอครูสวยๆแล้วก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ฟิลลิ่งตั้งใจมาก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 คือเนื้อหาฟิลลิ่งมีอยู่แล้วนะคะแล้วก็ฟิลลิ่งก็สรุปมานิดเดียวห้าบรรทัดแล้วก็ที่เหลือคือมันอยู่ในหัวอยู่แล้วแล้วก็ฟิลลิ่งทำแบบทำมันเองจริงๆนะคะแต่นี่เป็นสิ่งที่ฟิลลิ่งใช้เวลากับมันค่อนข้างเยอะในการออกหน้ากล้องนะคะนั่นคือการดู แต่งตัวให้ดูดีเลือกเสื้อผ้าเนี่ยอยู่นานมากนะคะแล้วก็นิดนึงถ้าคุณเป็นเจ้าของแบรนด์เจ้าของธุรกิจหรือจะออกมาให้คอนเทนต์เนี่ยก็ดูตัวเองนิดนึงว่าแต่งตัวไม่ได้โป๊อันนี้แอปโปโลนะคะขออนุญาตแบบติดกระดุมเนาะ ขอโทษขอโทษ นะคะซึ่งอย่างที่บอกว่าถ้าเรารู้สึกเอ่อถ้าเรารู้สึกดีรู้สึกมั่นใจเนี่ยเวลาเราทำอะไรก็รู้สึกแบบพูดมันออกมาทำอะไรด้วยความมั่นใจทำแล้วแบบเออรู้สึกว่ากล้าพูดมากกล้าพูดมากขึ้นกล้าทำมากขึ้นนะคะซึ่งอย่างที่บอกว่าช่วงเนี้ยหลายหลายคนออกมาทำคอนเทนต์หลายหลายคนออกมาเป็นคุณครูซึ่งดีมากเลยแต่จะดีกว่าไหมถ้าคุณแต่งตัวให้สวยหล่อด้วยนะคะเหมือนเป็นโบนัสให้กับคนดูด้วยเดี๋ยวนี้ขอติดกระดุมอีกชั้น เออให้มันแบบเรียบร้อยไหนๆก็ไหนๆล่ะใช่ไหมมันเห็นไหมระหว่างครูที่ความรู้ดีกับครูที่แต่งตัวสวยคิดว่านักเรียนจะเลือกดูอะไรมากกว่ากัน ครูที่แต่งตัวสวยค่ะ เพราะความรู้เอาจริงๆก็เอออ่ะบางคนอาจจะความรู้คนละเรื่องกันความชำนาญอาจจะคนละเรื่องกันแต่ยังไงคนก็เลือกดูคนที่ดูดีกว่าสวยหล่อกว่านะคะใครดูมาถึงตรงนี้แล้วคิดว่าครูฟูลิ่งแต่งตัวสวยดูดีทุกคลิปเลยแชร์ไปเลยค่ะสามคลิปแต่ถ้าคิดว่าไม่สวยแชร์เลยสิบคลิป นะ ไม่ได้ ไม่ได้เล่นแบบของเล่นนานละโอเคซึ่งเนี่ยที่มาไลฟ์ช้าไม่ใช่อะไรนะคือแต่งหน้าอยู่ทำผมอยู่แล้วก็เนี่ยตกใจเซอร์ไพรส์มากตอนที่แบบเออ ขยี้ผมอะ ผมมันแบบว่าเออลอนหนามากเลยเพราะว่าช่วงนี้ test อาหารเสริมนะคะอาหารเสริมครูฟูลิ่งเป็นกาแฟคอลลาเจนเดี๋ยวเราค่อยมาพูดคุยรายละเอียดกันเนาะคลิปนี้มาเรียนวิธีการออกหน้ากล้องยังไงให้มีเสน่ห์นะคะออกหน้ากล้องยังไงให้เออเพื่อนๆชอบหรือว่าการพูดในที่สาธารณะยังไงให้ดูน่าฟังนะคะ โอเค ถ้าพูดไปแล้วสามข้อเราไม่ได้ไลฟ์การตะกุกตะกักเลยข้อหนึ่งอะไรข้อหนึ่งก็คือคุณต้องเชื่อก่อนว่ามันเป็นสิ่งที่เรียนรู้แล้วก็พัฒนาได้ไม่ใช่พรสวรรค์ที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิดนะคะสตีฟ จ็อบส์พูดได้ครูฟูลิงพูดได้พิมรี่พายพูดได้คุณก็ทำได้ค่ะสองถ้าคุณอยากจะทำมันให้ดีคุณต้องเรียนรู้ที่จะทำมันให้ดีฝึกฝนนะคะสามสำคัญมากคือดูแลตัวเองภาพลักษณ์ตัวเองให้ดูดีนะคะทั้งก่อนไลฟ์นะคะแล้วก็ตอนที่ไม่ได้ไลฟ์ก็ดูแลตัวเองให้ดูดีนะดูแลเรื่องผิวพรรณดูแลเรื่องสุขภาพนะคะเอ่อฟิลลิ่งอยากให้คุณเนี่ยดูดีทั้งตอนที่แต่งหน้าแล้วก็ไม่ได้แต่งหน้านะอย่างฟิลลิ่งอาโอเคก็ยังมีร่องรอยเหมือนรอยสิวก็แต่งหน้าผู้หญิงคือแนะนำยังไงคือต้องแต่งหน้านะคะเวลาออกกล้องเวลาเจอไฟเนี่ยมันจะดูสวยขึ้นผู้ชาย touch up นิดนึงผู้หญิงยังไงก็คือแนะนำให้ทำผมนะให้ทำผมแล้วทำให้ดูดีทำให้ดูแบบทำให้ดูวัยรุ่นด้วย <laughs> มันจะได้นะดูแต่ไม่ต้องแบบดูวัยรุ่นมากดูแบบเออสมวัยอย่างวันนี้ฟูลิงก็เลือกใส่สีชมพูนะเพราะว่ามันดึงดูดสายตาปกติฟูลิงไม่ได้ใส่เสื้อผ้าสีแบบแวดเจนขนาดนี้นะแต่ฟูลิงรู้ว่าถ้าใส่แบบนี้แล้วออกกล้องอ่ะมันจะดึงดูดสายตาผู้คนแต่ว่าเสื้อตัวนี้มันแอบโป๊ก็เลยเออใส่เสื้อคลุมเห็นไหม ใส่เสื้อคลุมนิดนึงให้มันแบบดูสุภาพนะคะ นะใครที่แบบกลัวออกกล้องแล้วกลัวดูไม่แพงก็แต่งตัวให้มันดูแพงแต่งตัวให้มันดูดีนะคะการแต่งตัวเนี่ยอย่างที่บอกอันนี้โทนี่โรบินก็บอกไว้เลยว่าการแต่งตัวดีนะคะมันจะช่วยเสริมเขาเรียกว่าอะไรภาษากายที่เราคุยกับตัวเราเองนะคะท่าทางในการพูดท่าทางในการคุยเนี่ยมันจะดู smart ขึ้นถ้าคุณแต่งตัวดีนะแล้วก็คุณเชื่อว่าคุณ เออคุณเชื่อว่าคุณเป็นคนคนนั้นอ่ะอย่างฟูลิ่งเป็นอยากเป็นครูที่สวยนะคะ ที่เป็นคุณครูซุปตาฟูลิ่งก็แต่งตัวดีนะอ่ะอย่างถ้านักแสดงเนี่ย ถ้าเขาแสดงเป็นสมมุติถ้าเขาแสดงเป็นคุณหมอ แต่เขาไม่ได้แต่งตัวเป็นคุณหมอ เขาก็ไม่รู้สึกว่าเขาเป็นคุณหมอ ก็แสดงออกมาไม่เหมือนเป็นคุณหมอ แต่ถ้าเขาใส่เสื้อผ้าที่เป็นคุณหมอแล้วรับบทคุณหมอแล้วไปแสดงเป็นคุณหมอตัวเขาเองก็เชื่อว่าเขาเป็นคุณหมอ เขาจะแสดงได้ดีกว่าตอนที่เขาเนี่ยไม่ได้แต่งตัวเป็นคุณหมอ แล้วก็ไม่ได้เชื่อว่าตัวเองเป็นคุณหมอโอเค งงไหมถ้าคุณอยากจะเป็นใครที่ถ้าคุณอยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจที่ประสบความสำเร็จก็ให้แต่งตัวเหมือนเจ้าของธุรกิจที่ประสบความสำเร็จนะคะไม่ว่าจะออกไปข้างนอกนะคะ หรือว่ามาออกหน้ากล้องอ่านี่เออวันนี้แอบโปโลนิดนึงจุกจิกจุกจิกขอโทษทีนะ โอเคนะคะ แล้วก็ข้อสี่นะคะ ข้อสี่ก็สำคัญอีกเหมือนกันนั่นก็คือเตรียมตัวค่ะ เตรียมตัวนิดๆหน่อยๆอย่างครูฟูลิงอ่ะเดี๋ยวให้แอบดูแอบดูสิ่งที่ครูฟูลิงเตรียมตัวนะคะ สิ่งที่ครูฟูลิงเตรียมตัวเนี่ยเวลาจะออกมาทำคอนเทนต์เนี่ยอ่ะฟูลิงบอกความลับให้หมดเลยว่าเวลาฟูลิงจะมาทำอะไรฟูลิงก็จะดูว่าเออเป็นสิ่งที่เพื่อนๆทางบ้านของฟูลิงเนี่ยอยากสนใจไหมเป็นสิ่งที่เขาเดือดร้อนไหมเป็นสิ่งที่เป็นหัวข้อหรือเป็น topic ที่เขาอยากให้ฟูลิงช่วยเหลือไหมซึ่งการมาออกหน้ากล้องการพูดออกหน้ากล้องยังไงให้มีเสน่ห์พูดออกหน้ากล้องยังไงให้ดูเหมือนดูเป็นธรรมชาติ เป็นสิ่งที่คนถามฟูลิงมาเยอะเพื่อนๆถามฟูลิงมาเยอะมากนะคะฟูลิงก็เลยโอเค มาสอนละกันจริงๆจะตั้งกล้องสอนแต่พอดีเอ่อ คิดว่ามาไลฟ์ไปแล้วกันเพราะว่าวันนี้ไหนๆก็วันศุกร์แล้วก็มาเพิ่มเอ่อ analysis ให้กับ Facebook ของฟูลิงด้วยนะคะ ใครเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ ใครยังไม่กดติดตามก็กดติดตามด้วยโอเค อันนี้แอบให้ดูนิดนึงนะว่าจริงๆ สิ่งที่พูดมาในวันนี้เป็นสิ่งที่ฟูลิงทำมาหมดแล้วจริงๆ แต่ฟูลิงเอ่อก่อนที่จะสอนฟูลิงก็จะไม่รู้ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงหรือว่าเรียบเรียงยังไงนะคะฟูลิงก็ไปศึกษาเพิ่มเติมเนาะแล้วก็ดูว่าอันไหนที่เราทำจริง ๆ ซึ่งฟูลิงทำเหมือนที่เขาสอนอยู่แล้วนะคะ เกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็ฟูลิงก็ได้ไปทำเพิ่มมาอีกแล้วมัน work นะคะเหมือนฟูลิงไลฟ์แล้วก็มีคนดูฟูลิงมากขึ้น ผู้ติดตามของฟูลิงก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆด้วยนะคะ แล้วก็สินค้าฟูลิงก็ขายดีแบบขายดีตลอดเวลาคนทักมาซื้อตลอดเวลานะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวถอดคอนแทคเลนส์แล้วก็เร็วๆนี้จะมีอาหารเสริมครูฟิลลิ่งนะคะ เป็นกาแฟคอลลาเจนก็ผลลัพธ์ก็เป็นอย่างที่เห็นเลยนี่ตกใจมากวันนี้คือแบบมาพอมาเปิดกล้องแล้วจับผมตัวเอง <gasps> ผมเยอะอย่างกับฟาร์มผมนะคะ แล้วผิวก็เออ อย่างที่เห็นคือมันพูดไม่ได้อะเดี๋ยวผิดกฎหมายเรื่องโฆษณานะก็อย่างที่เห็นอย่างที่เห็น <laughs> อย่างที่เห็นว่าผลลัพธ์เป็นยังไงนะคะ ใครอยากมีผลลัพธ์แบบนี้อ่ะไม่พูดนะคะ แต่ให้เห็นด้วยตาเลยนี่ นี่ตกใจมากนี่ ผลลัพธ์นะคะ กาแฟคอลลาเจนคูฟูลิ่งชื่อแบรนด์ว่า First Cup นะคะ เดี๋ยวเจอกันเร็วๆนี้ถ้าใครสนใจก็ทักมาถามรายละเอียดก่อนได้เลย เดี๋ยววันไหนเปิดจองอะไรยังไง เดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันนะคะ โอเค นี่ก็เป็นสิ่งเป็นเอ่อเลคเชอร์ที่ครูฟูลิ่งเรียนจริง ๆ เห็นไหม เรียนจริง ๆนะคะ เรียนจริง ๆนะคะ แล้วก็ทำอยู่แล้วด้วยจริง ๆ ไปเอ่อประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เรียนแล้วก็พัฒนาขึ้นไปอีกนะคะ แล้วก็เอ่อจริง ๆ เรียนเยอะกว่านี้นะ อันนี้เรียนกับครูครูจากต่างประเทศนะคะ เป็นออนไลน์คุณแดนล็อกถ้าใครสนใจก็ไปเรียนได้สะกด D A N L O K นะคะ ก็เขาพูดดีมากแล้วก็ฟูลิงก็จำวิธีการพูดจำสิ่งที่ ครูของฟิลลิ่งสอนนะคะแล้วก็ฟิลลิ่งก็ใช้แล้วฟิลลิ่งก็มาสอนต่อเห็นไหมฟิลลิ่งไม่กักไม่ห่วงเลยเพราะรู้ว่าเป็นสิ่งที่มีประโยชน์แล้วก็เป็นสิ่งที่เพื่อนๆเออนำไปใช้จริงๆอันนี้ก็คัดมานะห้าข้ออันนี้ถึงข้อสี่แล้วก็เนี่ยเดี๋ยวให้ดูว่าสิ่งที่ฟิลลิ่งเตรียมตัวนะคะฟิลลิ่งก็เรียนใช่ไหมพอเรียนเสร็จแล้วเราก็ทำแล้วเราก็มาสรุปเป็นภาษาไทยเรียนตอนแรกๆก็เป็นสามข้อนะคะนี่นี่คือแบบเนื้อหาที่พูดในวันนี้นะเตรียมแค่นี้นะแล้วก็โอเคพอเตรียมไปเตรียมมารู้สึกว่ามันมีสิ่งที่อยากจะแบบพูดเยอะกว่านี้เพิ่มไปเพิ่มมาก็เป็นห้าข้อจริงนี้ก็หกข้อเจ็ดด้วยแต่รู้สึกว่าเออมันอาจจะเยอะไปนะคะก็ข้อสี่คือเตรียมตัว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 ง่ายๆเลยเราต้องรู้ว่าเราจะมาพูดหัวเรื่องอะไรวันนี้เราจะคุยเรื่องอะไรนะคะวันนี้เราจะพูดเอ่อต้นยังไงพูดตรงกลางยังไงพูดข้อที่จะพูดกี่ข้อยังไงแล้วก็เนื้อหาข้างในจริงๆเนื้อหาข้างในเหมือนอ่าอย่างอันเนี้ยฟิลลิ่งจดเป็นหัวหัวใช่ไหมฟิลลิ่งรู้อยู่แล้วว่าจะพูดว่าอะไรเพราะว่ามันมาจากข้างในนะคะแล้วก็ นี่แหละก็คือเตรียมตัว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 นะคะก็ไม่ได้มีสคริปต์แบบเป๊ะๆแล้วก็ฟิลลิ่งไม่ชอบนะคะอย่านะอย่าไปดูคอนเทนต์คนอื่นแล้วจำเขามาเราก็พูดนะซึ่งมันมัน มันไม่ได้มันต้องเป็นสิ่งที่เรา expert เป็นสิ่งที่เราค่อนข้างมั่นใจแล้วเราออกมาพูดเพราะว่าเวลาที่เราทำมันแล้วจริงๆเวลาเราพูดเราจะทำมันได้เต็มปากเราจะพูดไม่ได้เต็มปากแล้วเราก็จะสร้างความน่าเชื่อถือได้มากกว่าเวลาเราพูดสายตาเรามันจะแบบเห็นไหมมันจะดูมั่นใจนะคะแล้วก็เอ่อ แต่บางทีเวลาพูดมันก็ตะกุกตะกักเวลามันจะมีแบบลืมนิดนึงแล้วก็บางอย่างเนี่ยเห็นไหมว่าเวลาฟิลลิ่งเรียนเนี่ยมันเป็นภาษาอังกฤษใช่ไหมเวลาฟิลลิ่งจะพูดเป็นภาษาไทยบางทีมันไม่มีคำแทนไงฟิลลิ่งก็เลยไม่รู้จะพูดยังไงนะคะโอเคอันนี้ก็ นะคะคือสิ่งที่ฟิลลิ่งเตรียมตัวก่อนที่จะมาพูดซึ่งวันวันหนึ่งเนี่ยวันนี้ตอนกลางวันฟิลลิ่งก็อัดคลิปก็มีเรื่องที่จะต้องพูดแบบสอนหลายเรื่องนะคะ โอ้ยเจ็บคอแล้วอันนี้เป็นเคล็ดลับอย่างหนึ่งนะเป็นสิ่งที่เอ่อในคลาสเรียนก็บอกที่ฟิลลิ่งเรียนออนไลน์มานะก็คือก่อนที่คุณจะพูดเอ่อ public แบบแบบพูดในโพเดียมพูดที่หอประชุมอะไรเงี้ยสิ่งที่คุณจะต้องระวังคือสิ่งที่คุณจะต้องดื่มหรือกินหรือทานนะคะก่อนที่คุณจะขึ้นนะคะแล้วก็แนะนำว่าอย่าดื่มน้ำหวานให้ดื่มน้ำเปล่าเนี่ยเห็นไหมพูดไปจะพักเจ็บคอ อืม คุณสามารถเตรียมไว้ข้างๆได้เลยอันนี้เขาบอกเลยนะไม่ได้ผิดกฎอะไรไม่ได้ดูน่าเกลียดเพราะเวลาพูดออกไปเราใช้พลังงานเยอะแล้วก็น้ำมันก็ออกไปเนี่ยเริ่มเจ็บคอแล้วได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะเป็นค่าครูให้ครูฟิลลิ่งด้วยโอเคเรามาถึงข้อห้าละ ไลฟ์เร็วอยู่เหมือนกันเนาะเดี๋ยวขอเช็คนิดนึงว่ากี่นาทีละ โอ้ยสิบเจ็ดนาทีเองก็เป็นความรู้เน้นๆนะคะสำหรับสิบเจ็ดนาทีโอเคมาข้อห้าเลยละกันไหนๆก็ไหนๆละนะเดี๋ยวแบตหมดเพราะว่ามือถือไม่ได้ชาร์จเพราะจริงๆตั้งตั้งใจจะตั้งกล้องใหญ่นะแต่ไม่เป็นไรมันเป็นความรู้ที่ดีก็มาสอนนะคะข้อห้า โอเคลืม ข้อห้านะคะ ข้อหนึ่งนะคะหรือข้อสองอ๋อโอเค สิ่งสุดท้ายที่จริงๆมันอยู่ในข้อสามฟิวลิ่งสลับกันข้อห้านะคะฟิวลิ่งจะย้ำอยู่เสมอว่า เอ่อคุณเรียนรู้แล้ว คุณปลดล็อกตัวเองแล้ว คุณเตรียมตัวแล้ว คุณ prepare ตัวเอง รูปลักษณ์ภายนอกดูแลตัวเองทั้งในวันที่ออกกล้องและวันไม่ได้ออกกล้องเนี่ยให้ดูดี สวยงามซึ่งฟิวลิ่งทำอยู่ตลอดแต่สิ่งสุดท้าย ถ้าคุณจะทำบางอย่างให้ประสบความสำเร็จนะคะอะอย่างในคลิปนี้เราพูดเรื่องการออกหน้ากล้อง เรื่องการเป็น public speaker เรื่องการสื่อสารหรือ communicate นะคะกับเพื่อนๆหรือกับลูกค้านี่สำคัญมากนะเรื่องเรื่องการเป็น public speaker เนี่ยเรื่องการ พูดต่อหน้าคนเยอะๆนะคะ นั่นก็คือสุดท้ายเลยก็คือคุณต้อง showing up อะโชว์แบบทำอะไรสักอย่างกับสิ่งที่คุณได้เรียนรู้มานะ คุณลงทุนนะคะ ปรับทัศนคติ คุณลงทุนไปเรียนเพื่อที่จะทำมันให้ดี คุณต้องลงมือทำด้วยนะคะ อย่างที่บอกสมัยนี้ ถ้าคุณมัวแต่เป็นฝ่ายที่นั่งดูคอนเทนต์นะคะ ไม่ได้เป็นฝ่ายคนที่ทำคอนเทนต์ เงินในกระเป๋าตังค์คุณจะลด ยิ่งถ้าคุณทำธุรกิจเนี่ย แล้วคู่แข่งของคุณถ้าคุณช้านะ แล้วคู่แข่งของคุณเนี่ยทำก่อนคุณ คุณจะตามเขาไม่ทันนะยอดขายก็จะตกเพราะว่าคู่แข่งคุณจะขายดีนะคะ แล้วก็คู่แข่งคุณก็จะได้เปรียบ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในวงการไหนทำธุรกิจอะไรอยู่ ถ้าคุณเป็นเจ้าของแบรนด์เจ้าของธุรกิจ เราไม่ได้โปรโมทสินค้าตัวเอง แล้วยังให้คนอื่นคิดคอนเทนต์ให้ แล้วยังแบบไปจ้างคนอื่นมาทำคอนเทนต์หรือว่าทำการตลาดนะคะ ไม่ทันแล้วนะคะ เพราะว่าเนี่ยคุณสามารถทำได้เองง่ายๆเลยแค่ควักมือถือออกมานะคะ เพียงแต่คุณเออไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่คุณก็ทำได้เนาะหลายคนกังวลว่าอายุเยอะนะคะ จะแบบทำแล้วทำไม่ได้นะคะฟิลลิ่งฟิลลิ่งก็ไม่ได้เก่งเรื่องไลฟ์อย่างที่บอกเห็นไหมแต่ฟิลลิ่งทำอะไรฟิลลิ่งก็ไลฟ์ไลฟ์สนุกสนุกแต่งหน้าสวยๆแต่งตัวสวยๆนะคะคิดว่าโอเคเอออย่างน้อยทุกคนได้ความรู้นะคะ แล้วก็ได้ดูแบบอะไรสวยๆได้แบบดูแบบครูสวยๆอ่ะในประเทศไทยจะมีครูสวยระดับซุปตาร์แล้วก็เอาความรู้ดีๆแบบนี้มาให้สักกี่คนกันเชียวนะน้อยนะน้อย <laughs> นี่คือสวยระดับดารานะคะ ดาราจริงๆ โอเค โอเค มาสรุปก่อน conclusion ก่อนว่า ถ้าคุณไม่กล้าออกหน้ากล้องนะคะ มีวิธีแก้ไขด้วย ห้า วิธีนี้นะคะ เอาไปใช้ได้เลยก็คือ หนึ่ง คุณต้องจูนภายในก่อนว่านะคะเออสิ่งที่ทุกคนเขาทำได้สำเร็จสตีฟ จ็อบส์ทำสำเร็จอีลอน มัสก์ทำสำเร็จในการพูด Public Speaker ในการออกมาพูดในที่สาธารณชน หรือว่าการพูดเป็นกลุ่มจริง ๆ การที่เราพูดนะคะกับแม่เรากับเพื่อนเราจริง ๆ มันคือ Public Speaker นะคะ เพราะว่ามันเป็นการไม่ได้พูดคนเดียวเป็นการพูดกับอีกคนนึงนะคะ เป็นสิ่งที่ไม่ใช่พรสวรรค์ เวลาเราพูดอะไรแล้วคนอื่นทำตามเรา คนอื่นเชื่อเรา คนอื่นเชื่อมั่นในตัวเรา คนอื่นซื้อสินค้าตามเรา คนอื่นเชื่อว่าสินค้าหรือธุรกิจของเราเนี่ยมันดีจริงๆ มันตอบสนองเขาจริง ๆ เนี่ยนะคะ เป็นสิ่งที่ทุกคนทำได้ เป็นสิ่งที่เป็นสิ่งที่สามารถเรียนรู้skill นี้เรียนรู้กันได้นะคะ คนสตีฟ จ็อบส์ทำได้อีลอน มัสก์ทำได้ครูฟูลิงทำได้ และยังมีโค้ชนะคะ หรือเพื่อนๆคุณครูอีกหลายๆคนทำได้ คุณก็ทำได้ค่ะ แล้วก็อย่างที่บอกข้อสอง การที่คุณจะทำมันได้ดีคุณต้องเรียนรู้วิธีที่ถูกต้องในการทำมันนะคะ โดยเฉพาะถ้าคุณได้เรียนรู้จากคนที่ทำมันและสำเร็จ คนที่เริ่มต้นอย่างถูกต้องเนี่ยจะดีมากๆค่ะ ข้อสามนะคะ ให้ดูแลภาพลักษณ์ตัวเองภายนอกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตอนที่ออกกล้อง ตอนที่ออกไปข้างนอกนะคะ หรือว่าตอนที่ไม่ได้ออกหน้ากล้องนะ การดูแลตัวเองผิวพรรณตัวเองให้ดูดี ดื่มน้ำง่ายๆเลยนอนหลับให้เพียงพอ ดื่มน้ำสะอาดแค่นี้คุณก็ดูดีได้แล้วนะคะ หรือว่าโอเคอย่างถ้าอยากจะแบบว่ามีผลลัพธ์แบบKRUFEELINGก็ทานอาหารเสริมนะ เดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันเรื่องนี้ <laughs> มีคนถามเยอะมากว่าทำยังไงถึงสวย เดี๋ยวค่อยมาคุยกันละกันนะ โอเค ข้อสี่ นะคะก็คือการเตรียมตัวการ prepare ทุกครั้งที่จะออกมาพูดนะคะ การที่จะโอเคในชีวิตประจำวันการที่จะออกไปพูดเราอาจจะได้ไม่เราอาจจะไม่ต้องเตรียมตัวมากนัก แต่ถ้าคุณจะออกไป pitching จะออกไปปิดยอดปิด job อะไรสักอย่างเนี่ย คุณก็ต้องเตรียมตัวในระดับหนึ่งนะคะอ่ะแล้วข้อสี่ ขอแทรกนิดนึงนะก่อนจะไปข้อห้าตอนสรุปก็คือ เวลาการที่คุณจะไปพูดเนี่ย คุณไม่ได้เอ่อไปเตรียมตัวอย่างดีนะ ไม่ได้ไปเพื่อพูดอย่างเดียวด้วย อันนี้เป็นเรื่องที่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 อยู่บนโลกออนไลน์ก็ต้องทำนะเวลาเราพูดเนี่ยเราต้องเราเป็นการสื่อสารนะ communicate การสื่อสารก็คือการพูดคุยกันสองฝ่าย เราไม่ได้ไปถึงแล้วก็พูดกันอย่างเดียว เราต้องรับฟังเขาด้วย ไม่ว่าเราจะไปขายของนะคะ หรือว่าไป pitching เนี่ยก่อนที่เราจะขายของเนี่ยเราต้องขายตัวเราเองก่อน ซึ่งการที่พูดหรือว่าทำอะไรแล้วอีกฝั่งเขารักเราชอบเราเนี่ยคือเราต้องเป็นผู้ฟังที่ดีด้วยนะคะ หรือว่าถ้าอยู่บนโลกออนไลน์ก็ต้อง communicate กับเพื่อนๆบนโลกออนไลน์อย่างคุณผู้เล่นใจย้ำอยู่ตลอดเลยว่า เออเป็นไงสบายดีไหมแต่ก็ไม่ได้มานั่งอ่านคอมเมนต์เวลาไลฟ์อยู่ตลอดเวลานะคะ แต่ก็จะ communicate พูดคุยกันอย่างเช่นใครมีอะไรอยากถามคุณผู้ลิงก็ถามได้นะคะ หรือว่าบางทีคุณผู้ลิงเห็นข้อความของใคร มีปัญหาไหนที่น่าสนใจคุณผู้ลิงก็เอามาทำเป็นคำถามแล้วก็ตอบเนาะซึ่งนี่แหละเป็นสิ่งที่ทำให้ผู้ลิงดังไวขึ้นนะคะ คือการเอาคำถามของนักเรียนทางบ้านที่เกี่ยวกับคอนแทคเลนส์เกี่ยวกับอาหารเสริมเนี่ยมาตอบนะคะ เพราะว่าคุณผู้ลิงเป็น expert นะคะศึกษาละนะคะเป็น expert เอ่อ supplement advisor นะคะ สามารถที่จะแนะนำการเลือกซื้ออาหารเสริมได้นะคะ แล้วก็ข้อ ห้า มาสรุปแล้วก็คือ อุ้ยขอโทษ ข้อ ห้า อ๋อ ข้อ ห้า นะคะก็คือ ข้อ ห้า ก็คือ showing up เอ่อเรียนรู้มาแล้วเราก็ต้อง show up ทำนะคะ สมัยก่อนฟูลิงก็ทำเออเดือนละครั้งอาทิตย์ละครั้งก็ถือว่าสม่ำเสมอแล้ว แต่เดี๋ยวนี้ทำทุกวันสนุกไง enjoy แล้วก็ได้ฝึกฝนตัวเองแล้วก็ยิ่งทำยิ่งเก่ง ยิ่งทำแล้วมีคนมาถาม พอมีคนมาถามเนี่ยแล้วก็ advice advice แล้วก็ไง ก็ร่ำรวย <laughs> เงินในบัญชีก็เพิ่มขึ้นนะเห็นไหมแค่แบบทำอะไรแค่นี้แล้วก็บางคนอาจจะไม่ชอบเนาะ แนะนำว่าให้หามุมที่ชอบ ค่อยๆทำสนุกสนุกนะคะ ไม่ได้บังคับให้ทำเนาะแต่ถ้าคุณทำอ่ะคุณก็จะเอ่อมีชื่อเสียงนะคะรายได้ก็เดี๋ยวจะตามมา นะคะโอเคเริ่มเจ็บคอแล้วนะคะใครที่อยากจะอัปเดตข้อมูลดีๆฟรีๆแบบนี้นะคะในการทำวิดีโอนะคะหรือการออกหน้ากล้องการทำคลิปออนไลน์นะคะหรือว่าการโปรโมทสินค้าตัวเองนะคะผ่านทางโลกโซเชียลมีเดียออนไลน์ยังไงให้ขายดีนะคะก็อย่าลืมเช็คให้ชัวร์ก่อนเลยว่าได้กดติดตามนะคะ KRUFEELING นะคะถ้าเป็น Facebook ก็กด See First ถ้าเป็น YouTube ก็อย่าลืมเช็คให้ชัวร์ได้กดกระดิ่งไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะโอเคสำหรับครูวันนี้วันนี้ครูฟิวลิ่งต้องลาไปก่อนเริ่มเจ็บคอแล้วสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย